ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงให้คนรอรักเก่านะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ เป็นคิวของชาวมีนค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีเลยนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ ก็แบ่งได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ ขอให้เลิกกันเด็ดขาดแล้ว ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันเนี่ย ให้ดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะคะ ในกองแรกจะเป็นตัวตนของคุณมีนนะ กองที่สองนะคะ เป็นตัวตนคนเก่า แล้วก็เป็นบทสรุปค่ะ ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยด้วยนะคะ น่าจะมีแบบเสียงก่อสร้างแบบจากที่ไกลๆเข้าไปนะคะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น6ถ้วย คุณสองคนถึงแม้จะเลิกกันแล้วนะคะ แต่มันยังหลงเหลือความทรงจำดีๆ ที่มีต่อกันอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ตัดกันขาด 100% แล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคะ มาเริ่มจากพลังงานของคุณนะ คุณได้10คทานะคะ เหมือนแบกไว้นะคะ ความสัมพันธ์นี้แบกเอาไว้นานพอสมควร มันถึงจุดที่คุณจะต้องแบบให้มันยุติในเรื่องของภาระนะคะ การแยกกันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับคุณตอนนี้นะคะ ถึงแม้จะรู้สึกว่าเรายอมแพ้นะให้กับโชคชะตา แต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าตัวคุณคิดมาดีแล้วนะ ไพ่ที่ได้นะคะ เป็นไพ่ High Priestess ก็หมายถึงคนที่มีการคิดไตร่ตรองสุขุมรอบคอบแล้ว แล้วก็ ชั่งน้ำหนักดูแล้วอะค่ะ เมย์มองว่าคุณน่าจะแบกอะไรมาเยอะนะคะ ที่ผ่านมา มาดูเขานะคะ คิงถือถ้วยกลับหัว เมย์มองว่าเขา hurt นะ hurt มากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องเลิกกับคุณ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะ ก็แต่ละสาเหตุเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละคู่นะคะ เมย์จะไม่ลงลึก แต่เขาว่าเสียใจนะ แล้วก็มี8ดาบนะคะ หลังจากเลิกกันเขารู้สึกแย่กว่าเดิมอีกนะคะ รู้สึกว่าปัญหามันมากกว่าตอนที่คบกันอีก เพราะว่าเขาไม่อยากเลิกนะคะ แล้วก็มี The Strength เขาพร้อมจะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้คุณคืนกลับมานะคะ บทสรุปนะคะ ได้เป็น5ถ้วยมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เสียใจมากเลยนะ อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ แล้วก็มี The Devil ที่กลับหัว ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทำผิดเนี่ย เขาก็เหมือนกับสำนึกแล้วก็เลิกทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ The Moon กลับหัว เห็นอะไรชัดขึ้นเคลียร์ขึ้นนะคะ เนี่ย ถ้าหน้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าฝ่ายที่กระทำผิดเนี่ยอยากจะกลับมาคืนดีนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะออก action เท่านั้นเองนะคะ มาทำนายกันต่อในส่วนของ Oracle นะ มี deception นะคะ มี codependency แล้วก็มี attraction ที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ปิดบังกันหรือว่าเป็นการกระทำผิดต่อกันตรงๆนะคะ ก็เลยทำให้ต้องเลิกกันไปก่อน แต่ว่าจะบอกว่าหลังจากที่เลิกไปแล้วเนี่ย มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่รู้ใจตัวเองว่าไม่สามารถขาดอีกฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ มันก็จะเป็นการที่ว่าต้องวนกลับมาขอโอกาสนะคะ แบบชัดเจนนะ มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่งก็ อาจจะ1เดือน3เดือน6เดือนก็ว่ากันไปนะคะ แต่ละคู่ก็ มีพลังงานที่มันแตกต่างกันในรายละเอียดนะคะ แต่ว่ารับรองว่าเขาเนี่ยยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ มาดูคำแนะนำนะคะ ก็อย่าเครียดมากนะคะจักรวาลบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีนะ สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะแล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นด้วยในพลังจักรวาลว่าเขาคอยหนุนหลังคุณ แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณเสมอนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันก็เกิดมาจากจักรวาลที่เขากำหนดมาทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ สถานการณ์ชีวิตคุณสถานการณ์ชีวิตรักคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Love Message ข้อความจากคนรักเก่านะ ได้พลังงาน Time will tell นะคะ เวลาเท่านั้นค่ะจะเป็นคำตอบนะคะ จะเฉลยทุกสิ่งทุกอย่างเอง เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมคุณต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตามข้อมูลที่ขึ้นให้นะคะ จะสแกนแอดหรือว่าจะแอดผ่าน ID Line ก็ได้นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ